สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast บิ๊กตู่บนทางสองแพร่ง ให้ด่าก่อนยุบ หรือชิงยุบก่อนถูกด่า การเมืองไทยณห้วงโอกาสต่อจากนี้น่าติดตามยิ่งนัก ถ้ามองแบบนักวิ่งก็เลยโค้งสุดท้ายเข้าสู่ทางตรง หนึ่งร้อย เมตรก่อนจะเข้าเส้นชัยแล้ว เป็นสถานการณ์ที่บรรดาพรรคการเมือง ต่างเตรียมพร้อมจัดทัพ วางตัว หายอดขุนพล เพื่อรับมือกับศึกเลือกตั้งในช่วงใกล้กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประจวบกับสถานการณ์ของฟากฝั่งสภาผู้แทนราษฎรในรัฐสภา จะครบอายุไข รูดม่านปิดฉาก ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ โดยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดสมัยประชุมสภาชุดปัจจุบัน เท่ากับว่าจากวันปิดสมัยประชุมไปจนวันหมดอายุไข มีเวลา ยี่สิบสาม วันท่ามกลางกระแสสังคม ที่ต่างจับจ้องกันไปว่าในห้วงนี้อาจเป็นเวลาที่มีการประกาศยุบสภาเพื่อเตรียมพร้อมเลือกตั้งใหม่ นั่นปฏิเสธไปได้ว่าอำนาจยุบสภาตามหลักการอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ณตอนนี้คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นมีด่านสำคัญในสภาที่เรียกได้ว่าขั้นกลางทำให้ต้องกุมขมับส่งท้ายนั่นคือวาระยติอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยัดเข้ามาเป็นการทิ้งทวนทิ้งบอมก่อนแยกย้าย ขั้นตอนล่าสุดสรุปง่ายๆคือเสนอยติตามช่องทางส่งไปยังคณะรัฐมนตรีครม.แต่เจ้ากรรมครม.ดันตอบกลับมาว่าพร้อมชี้แจงตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นั่นทำให้ฝ่ายค้านที่นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาออกลูกไม่ค่อยปลื้มจึงส่งสัญญาณว่าทำไมต้องลากไปตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นการล่าช้าเหตุผลก็ไม่ระบุ จึงเรียกร้องให้ขยับเข้ามาในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าที่ดึงเชงออกไปแบบนี้เพราะจะยุบสภาหนีอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ใช่หรือไม่ เพราะฝ่ายค้านเกริ่นเปิดหัวมาอย่างดีแล้วว่างานนี้แม้ไม่มีการลงมติแต่รัฐบาลสะเทือนแน่นอนเพราะมีข้อมูลพร้อมเปิดแผล สิบสอง นโยบายเร่งด่วนที่เคยแถลงเอาไว้ รวมถึงกลิ่นไม่ชอบมาพากลของบรรดาคนในรัฐบาลพารวมไปถึงญาติคนใกล้ชิดที่ไปเอี่ยวกับเรื่องที่สังคมให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ เช่นทุนจีนสีเทาเป็นต้น เมื่อเป็นแบบนี้จึงเป็นไปได้ที่จะเกิดทางสองแพร่ง ต้องตัดสินใจเลือกโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งฝ่ายบริหารอย่างพลเอกประยุทธ์ที่เวลานี้ประกาศเปิดตัวซบพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นสมาชิกพรรค พร้อมเข้ามานั่งแท่นเป็นแคนดิเดตนายกในบัญชีของพรรคเป็นตัวเลือกเพื่อสู้กับอีกหลายๆแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้า แพร่งที่หนึ่งจะว่าไปอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองพูดแบบชาวบ้านๆก็เหมือนเปิดให้ฝ่ายค้านหลอกด่าแฉ รัฐบาลแบบฟรีๆ แบบสนุกปากเมามันแต่แผลที่เกิดคือการกระทบชิ่งไปยังประชาชนที่จะได้รู้เช่นเห็นชาติแล้วนำไปประกอบการตัดสินใจอีกครั้งในช่วงเปิดหีบเข้าคูหาการเลือกคนที่ใช่พรรคที่ชอบ นั่นส่งผลโดยตรงต่อคะแนนเสียงฐานเสียงที่จะมีผลอีกชั้นเมื่อตอนฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล ดังนั้นจะยอมเปิดให้ฝ่ายค้านด่าก่อนแบบมันแมนแล้วค่อยไปหาข้อชี้แจงไปตามกระบวนการ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วค่อยไปประกาศยุบสภา นั่นอาจจะล้อกับอีกทางที่สววันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาวิเคราะห์ไว้ว่าที่นายกประกาศไว้ว่า จำเป็นต้องอยู่ให้ครบเทอมอายุสภาคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการตอบตามหลักการเท่านั้นแต่บางทีอาจต้องรออยู่กฎหมายลูกสองฉบับทั้งว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมืองประกาศใช้ก่อนเพราะส่งผลตรงกับการเลือกตั้งครั้งหน้าจากนั้นจึงเป็นการนับถอยหลังอย่างดีก็คงไม่เกินสองสัปดาห์จึงจะประกาศยุบสภานั่นคือตามที่โหรวันชัยว่าไว้ แต่ถ้าแพร่งที่สองแว่วเสียงออกมาจากบรรดาซือแป๋แห่งทำเนียบรัฐบาลต่างสุมหัววางแผนวิเคราะห์ทิศทางเดินการเมืองเพื่อแก้ลำสู้กับฝ่ายตรงข้ามเรื่องอะไรจะยอมให้ฝ่ายค้านใช้สภาเป็นเวทีมาหลอกด่าแฉส่งท้ายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้เกิดแผลเวอะหวะจุดประเด็นทางสังคมให้ประชาชนยี้เปล่าๆอันส่งผลกระทบไปยังข่าวเลือกตั้งครั้งหน้ากับคะแนนนิยมที่ผูกโยงกับประชาชน โดยเฉพาะถ้าจะผลักดันให้บิ๊กตู่เป็นนายกต่อเกิดให้ฝ่ายค้านอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองไปแล้วก็เกิดฐานเสียงคะแนนนิยมกาวรูดกระจุยลดฮวบฮวบลงไปแล้วก็ยุ่งแน่ทีนี้การจับขั้วเป็นพันธมิตรเพื่อตั้งรัฐบาลอาจขลุกขลักจนไปถึงไม่มีฝั่งฝันได้ นั่นรุนแรงถึงขั้นถูกพลิกขั้วการเมืองได้เลย ชิงยุบสภาก่อนจะอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วมันจะเป็นอะไรดีกว่ายอมให้ฝ่ายค้านมาหลอกด่าเสียรังวัด นั่นทำให้มีเสียงเล็ดลอดออกมาว่าอาจเป็นไปได้ที่จะมีการประกาศยุบสภา ก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้ายึดเอาตามไทม์ไลน์ที่ฝ่ายครม.บอกว่าพร้อมแจงอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นี่คือทางสองแพร่งที่เอาเปิดให้เห็นกันเพราะยังไงยังไงแล้วการยุบสภาก็คงไม่หนีไปจากแพร่งทั้งสองนี้สักเท่าไหร่ ต่อให้ช้าที่สุดก็คงไม่เกินวันหมดอายุสภา ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถึงวันนั้นกฎหมายลูกสองฉบับน่าจะมีการประกาศใช้แล้วแต่สุดท้ายจริงๆแล้วคงอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ว่าถ้าซาวเสียงแล้วจะเลือกแพร่งไหนบรรดาคอการเมืองติดตามกันให้ดีต่อจากนี้อย่ากระพริบตาเป็นอันขาดขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ